สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับฝน RAINY Channel นะคะเนี่ยวันนี้เนี่ยฝนก็จะมารวบรวมผลิตภัณฑ์ดูแลสีผมแล้วก็เส้นผมในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งต้องบอกว่าเป็นปีที่ทำสีผมบ่อยมากนะคะ จริงๆก็คือบ่อยมาตลอดทั้งปี ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้คือ ผมดำตอนไหนจำไม่ได้ทุกคน แต่ตอนนี้โคนดำขึ้นแล้วเห็นไหม นี่คือผ่านมาประมาณแค่เดือนเดียวเองนะคะ ก็คือต้องบอกว่าเป็นคนที่เติมสีผมเนี่ยประมาณ สามสี่ เดือนเนี่ยจะเติมสีหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็มีไปฟอกผมด้วย วันนี้ก็เลยจะเอาผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเส้นผมทั้งหมดเนี่ยมาแชร์กันค่ะว่าเฮ้ยทำสีผมยังไงทำไมประกายสีผมมันยังอยู่แล้วเนี่ยโคนดำขึ้นแล้วแต่ทำไมข้างล่างเนี่ยสีผมยังอยู่ เดี๋ยวฝนเอาสีผมล่าสุดที่ฝนทำให้ดูนะคะ จะเป็นสีส้มแบบนี้เลย ก็ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่ฝนใช้มีอะไรบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปเข้าถึงตัวผลิตภัณฑ์บำรุงผมเดี๋ยวฝนขอบอกกันค่ะว่าสีผมที่ฝนทำประจำตอนนี้ค่ะฝนจะทำอยู่ที่ร้านลาพิลาบินะคะ จะอยู่ที่สาขาสีลมทำกับช่างพี่เก๋ค่ะ ก็คือเป็นช่างประจำที่ทำมาน่าจะเข้าปีที่สองแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าสีผมทุกครั้งที่ไปอ่ะเราแบบแทบจะไม่ได้ request อะไรเลยทุกคนก็คือไปถึงบอกพี่เก๋เลยว่า รอบนี้มาอยากได้โทนไหนสีประมาณไหนนะคะ พี่เก๋เขาจะจัดการเสร็จสรรพมาให้แล้วคือออกมาสีสวยทุกครั้งเลย อันนี้คือจะเป็นตัวอย่างที่ฝนไปทำมานะคะ ก็ใครสนใจก็ลองติดต่อไปที่ลาพิลาบีสาขาสีลมจริงๆเขามีหลายสาขามากๆค่ะ ใครสะดวกที่ไหนไปที่นั่นได้เลย ก็ลองติดต่อนะคะ เดี๋ยวฝนทิ้งรายละเอียดไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ มาเข้าเรื่องกันค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยเริ่มจากเป็นแชมพูก่อนนะคะ แชมพูตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นจากที่ร้านเขาแนะนำมาค่ะ ก็คือฝนทำสีผมที่ลาพิลาบีแล้วเขาก็จะมีตัวนี้ขายมาด้วย ซึ่งที่ร้านเนี่ยเขาใช้แชมพูตัวนี้สระให้กับลูกค้าที่เข้าไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นแชมพูแล้วก็เป็นทรีทเมนต์สองตัวนี้นะคะ เดี๋ยวฝนบอกทีละตัวแล้วกันเนาะ เริ่มที่แชมพูก่อนตัวนี้ก็คือจะเป็น พี เอส Maku Age Dot Color Care Shampoo นะคะ เรียกสั้นๆว่าแชมพู Dot นะคะ ก็ตัวนี้มันจะเป็นแชมพูเคราตินที่เหมือนเข้าไปซ่อมแซมพวกเส้นผมของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวเนี้ยเนื้อสัมผัสเขาเวลาใช้มันจะมีความนุ่มๆลื่นๆ แล้วก็หลังใช้เนี่ยผมมันจะแบบนุ่มลื่นแล้วก็หอมมากๆนะคะ ตัวนี้ก็คือมันจะเป็นเจลใสๆทุกคน แล้วก็เป็นเนื้อแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะใช้แล้วผมมันไม่ฝืดอ่ะ แล้วก็ล้างออกง่ายมาก แล้วก็ผมนุ่มแล้วก็กลิ่นหอมติดผมด้วยค่ะตัวนี้นะ อันนี้เป็นแชมพูตัวแรกของ Dot นะ ตัวที่สองค่ะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอนแรกฝนใช้ตัวนี้แล้วฝนรู้สึกว่ามาใช้ตัว Dot แล้วชอบกว่าก็คือจะเป็นของ Wella แต่ถามว่าดีไหมดีเหมือนกัน เนื้อเจลจะเป็นใสๆเหมือนกัน อันนี้มันจะเป็นแชมพูที่เหมาะกับคนผมทำสีนะคะทุกคนมันก็จะเป็น Color Motion Shampoo นะคะ ตัวนี้ก็คือใครที่ชอบทำผมสีชมพูสีส้ม ตัวนี้ก็แนะนำเหมือนกัน แล้วก็ราคาไม่แรงด้วยนะคะ ก็เนื้อสัมผัสเขาก็จะเป็นแบบใสๆเหมือนกันทุกคน แล้วก็กลิ่นหอมเหมือนกัน แต่ว่าถ้าความหอมฝนรู้สึกฝนให้ตัวนี้ค่ะ หอมแล้วก็นุ่มกว่า แต่ถ้าสองตัวนี้สามารถแทนกันได้ก็คือใช้ได้เหมือนกันนะคะ ตัวต่อไปค่ะเป็นตัวที่สามนะคะ ก็จะเป็นแชมพูของ KERASTASE Chroma Absolu Rich Chroma Respect นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจะเป็นแชมพูสำหรับคนที่ผมเส้นใหญ่แล้วก็ผมทำสี บอกเลยว่ากลิ่นเขาจะแบบมีความแบบสะอาดสะอาดหน่อย แล้วก็เวลาใช้อ่ะตัวนี้เขาจะไม่มีซิลิโคนแล้วก็ซัลเฟตนะคะ ซึ่งมันทำให้ผมเรามีความแบบหนืดๆนิดนึงเวลาใช้เนี่ยเหมือนรู้สึกว่ามือสางไม่ออกผมมันอาจจะแบบไม่ได้ลื่นเท่าตัวอื่นๆนะ แล้วก็ตัวนี้ที่ฝนชอบเลยนะ คือเวลาใช้เนี่ยหนังศีรษะมันรู้สึกสะอาดแล้วก็สดชื่น แล้วก็ระหว่างวันนะหนังศีรษะมันไม่ได้เหนียวหรือว่ามันไม่ได้มันนะคะ แล้วก็มันไม่มีแบบอาการเม็ดขึ้นหนังศีรษะหรืออะไรอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยสดชื่นมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวเนี้ยเขาก็ช่วยเรื่องสีผมด้วยเวลาใช้เนี่ยสีผมที่แบบทำสีมาเนี่ย มันก็ยังมีแบบประกายสวยงามเงางามอยู่นะคะ ก็ไปลองดูกันตัวนี้ราคาอาจจะแอบแรงหน่อยแต่ว่าใช้ได้นานมาก ก็ยังไงลองไปดูกันนะคะ ตัวนี้ก็เลิศมากๆเลยแชมพูตัวที่สี่นะคะ ก็จะเป็นแชมพูสำหรับเติมประกายสีผมให้มันสีแบบที่เราทำมามันชัดนะคะ ก็ใครที่เป็นสายแบบชอบฟอกผมนะคะ แล้วก็ทำสีเนี่ยต้องมีปัญหาเหมือนฝนนะคะ เวลาสระแล้วมันสีมันหลุดง่ายนะคะ แล้วก็ใครที่แบบสระผมบ่อยแบบฝนคือฝนนะสระผมทุกวัน อย่างมากสุดคือสองวันต้องสระแล้ว คือมันไม่ไหวจริงๆ คือมันเป็นคนที่เหงื่อเยอะไง หนังศีรษะมันจะมันก็คือจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นแชมพูที่เติมสีผมนะคะ จะเป็นของ Loland Pixxel ค่ะ ซึ่งอันนี้จะเป็นสี Ash Rosy Brown นะ ก็จะเป็นออกโทนชมพู ซึ่งก่อนหน้านี้ฝนทำสีที่เป็นน้ำตาลชมพูไว้ ฝนก็เลยซื้อสีนี้มาเติมนะคะ ซึ่งอันนี้หมดไปแล้วนะ สองขวดจริงๆ มีขวดเล็กขวดใหญ่ทิ้งไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งสอยมานะคะ นั่นไง หกแล้วไง แป๊บหนึ่งนะทุกคน แล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งสอยมานะคะ มันจะเป็นสีใหม่ของเขาค่ะทุกคน ตัวนี้จะเป็น Refresh Shampoo นะคะ ก็คือจะเป็นสีส้ม ฝนรู้สึกว่ารุ่นนี้นะคะกับรุ่นเก่าอะรุ่นเนี้ยเนื้อมันค่อนข้างดีกว่า แชมพูมันรู้สึกแบบมีกลิ่นหอมกว่า แล้วก็เวลาลงไปที่ผมทำให้ผมนุ่มลื่นกว่า ตัวนี้จะมีแอบฝืดนิดนึงนะคะ สีนี้ ซึ่งตัวนี้ค่ะ ฝนเพิ่งเติมเมื่อคืนเลยก็คือจะเป็นสีนี้ เป็นสีส้มทุกคน ก็คือก่อนหน้านี้ผมฝนจะเป็นแนวแบบสีแบบค่อนข้างทองไปแล้วค่ะ แล้วก็เออตรงที่ฟอกเนี่ยมันมีระยะที่แบบเป็นเส้นตัดกันแล้ว ผมก็เลยลองซื้อสีส้มตัวนี้มาลองลองใส่ผมดูนะ คือมัน work มากเลย แต่ต้องบอกว่าเอ่อตัวนี้ค่ะ แนะนำว่าเวลาใช้ก็คืออาทิตย์หนึ่งเติมสักหนึ่งครั้งนะคะ แต่ว่าสีเขาก็จะค่อยๆหลุดไป มันไม่ได้อยู่ทนหรืออยู่นานมากนะทุกคน เป็นแค่การเติมประกายสีผมให้มันเป็นสีใกล้เคียงกับสีเดิมที่เราทำมานะ เป็นแบบนั้นนะ ก็มันมีหลายสีมากทุกคนลองไปหาดูค่ะ จะเป็นของ Loland Pixxel นะ ก็คือเป็นรุ่น Color Refresh Shampoo นะคะ สีเนี่ยแล้วแต่ เออสภาพสีผมของทุกคนเลย มันมีที่เป็นสีลดความเหลืองของสีผมด้วยนะทุกคน แล้วก็มีแชมพูม่วงสีเทาต่างๆ นานาเยอะแยะมากมายค่ะ ใครที่แบบทำสีผมไหนมาก็ลองไปเลือกใช้ให้เข้ากับสีผมที่ทำมาได้เลยนะจ๊ะ ต่อไปมาที่หมวด Treatment ผมกันบ้างนะคะ ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกค่ะ ตัวแรกเป็นของ Dot เลยนะคะ ก็จะเป็น Treatment ที่มีความกลิ่นหอม ไม่รู้ว่าฝนคิดไปเองไหม รู้สึกว่ากลิ่นมันจะเหมือนน้ำหอมโคลเอทุกคน มันจะมีความกุหลาบนิดๆ แล้วก็ผมนุ่มแล้วก็ลื่นมากค่ะ ตัวนี้นะก็แนะนำว่าฝนเนี่ยจะใช้ประมาณห้าปั๊มทุกคนใช้เยอะหน่อยก็เน้นที่ปลายผม แล้วก็สามารถลงหนังศีรษะได้เลย มันไม่ทำให้แบบผมมันหรือเหนียวจนเกินไปนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือฝนจะใช้คู่กับแชมพูเคราตินเขานะคะ ที่ที่บอกไปเมื่อตอน เซตแชมพูเนาะตัวนี้เนี่ยฝนถ้าสระผมทุกวันฝนจะใช้เป็นตัวนี้ลงต่อเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดวันไหนที่ต้องการเติมสีผมฝนจะใช้เป็นทรีทเมนต์ตัวอื่นนะคะก็อันเนี้ยแนะนำว่าใช้ทุกวันได้เลยนะคะฝนจะใช้ตัวทรีทเมนต์ทุกตัวแทนเอ่อ conditioner หรือว่าครีมนวดต่างๆนะคะเพราะว่าผมที่เราฟอกมาหรือทำสีผมมาหนักๆมันควรจะต้องบำรุงลึกมากกว่าที่ใช้แค่ conditioner นะคะก็ให้แนะนำว่าให้ทุกคนลองใช้เป็นทรีทเมนต์ลองหาตัวที่ทุกคนชอบก็ได้นะแต่ตัวนี้ก็คือมาแนะนำว่ามันดีจริงๆแล้วก็วิธีใช้นะผมก็คือถามจากทางที่ร้านมาก็คือหลังจากที่เราเอ่อปั๊มทรีทเมนต์ออกมาแล้วนะคะลูบไปเนี่ยเราสามารถใช้หวีซี่ห่างๆนะคะหวีเพื่อให้ทรีทเมนต์นะมันเข้าซึมไปทุกเส้นผมของเรานะคะหวีแล้วก็สามารถล้างออกได้เลยผมมันก็จะมีความนุ่มความหอมนะคะอันนี้ก็เน้นที่ปลายผมนิดนึงได้ก็ดีค่ะก็เป็นตัวแรกที่ใช้ทุกวันเพราะว่าสระผมทุกวันจ้ะก็จะเปลืองนิดนึงนะก็เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปค่ะทรีทเมนต์อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะเป็น L'Oreal Professional Series Expert นะคะซึ่งสองตัวนี้เนี่ยฝนใช้หลังจากที่ลงแชมพูเติมประกายสีผมนะก็คือมันดีมากเดี๋ยวฝนแนะนำทีละตัวก่อนค่ะตัวแรกเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวเอ่อ Series Expert Metal ดี เอ็กซ์ Professional Mask นะคะซึ่งตัวเนี้ยฝนได้มาจากถุงเอ่อตอนที่ไปงานแบรนด์ L'Oreal มานะคะซึ่งบอกว่าดีมากคือใช้จนจะหมดแล้วทุกคนแล้วรู้สึกว่าไม่ได้แล้วฉันจะต้องไปกดสูตรอื่นเพิ่มมาลองนะคะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยแบบว่าเรื่องของผมที่ฟอกผมนะคะเข้าไปฟื้นบำรุงเส้นผมเราให้มันดูแบบมีความชุ่มชื้นนะคะมีน้ำหนักขึ้นนะแล้วก็เหมือนแบบดีมากอะใช้แล้วแบบหนังศีรษะไม่มันอีกแล้วชอบมากเลยตัวนี้รุ่นนี้นะคะแล้วก็ฝนก็ลองไปหาข้อมูลว่ามันมีสูตรอื่นๆอีกไหมแล้วก็ไปเจอตัวนี้มาค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นซีรีส์เดียวกับเมื่อกี้เลยค่ะเป็นซีรีส์ Expert นะคะตัวสูตร Vitamino Color นะคะก็คือจะเป็นรุ่นที่สำหรับเติมประกายให้สีผมเรานะคะมีความเงา มีความนุ่มนะคะนั่นแหละค่ะคือเลิศมากตัวนี้ก็คือหอมมากแต่ว่าเนื้อเขาจะคนละเนื้อกันนะทุกคนอันนี้มันจะมีความแบบอย่างนี้เป็นเหมือนเจลลี่เจลลี่มากกว่าแต่ว่าเคลือบผมนะคะแล้วก็แบบดีมากแล้วก็อ๋อสองตัวนี้เวลาใช้อะอยากจะบอกว่าเวลาที่เราลูบผลิตภัณฑ์เข้าไปในเส้นผมอะ ทิ้งไว้แป๊บนึงค่ะเหมือนเส้นผมเราดูดตัวทรีทเมนต์เข้าไปอะเวลาล้างออกมาเส้นผมคือนุ่มลื่นแล้วก็กลิ่นหอมติดผมเหมือนกันค่ะทั้งสองตัวก็ลองไปดูกันได้ต้องบอกว่าแอบกดตอนพวกแบบเก้าเดือนเก้า สิบเดือนสิบถูกมากคุ้มมากนะคะของแถมเพียบเลยลองลองไปดูกันนะคะต่อไปค่ะเป็น essence บำรุงหนังศีรษะฝนจะใช้อยู่สองตัวสลับกันนะคะทุกคนตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวนี้ค่ะเป็นของเอ่อ Real Hair Loss Expert Care Scalp Massage Essence นะคะก็คือจะเป็นตัวที่บำรุงหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะวิธีตัวนี้วิธีใช้เขานะคะก็คือจะหยดไปแนวตามหนังศีรษะเลยก็คือเขาจะเป็น essence แบบนี้นะคะแล้วก็เนื้อผลิตภัณฑ์มันจะออกมาจากตรงนี้หลังจากนั้นเราก็ เออเขาเรียกอะไรบีบไปทางแนวศีรษะได้เลยค่ะทั้งทั่วทั้งศีรษะเลยนะแล้วก็ใช้มือค่อยๆนวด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 เขาฝนน่าจะชอบใช้ตอนที่เวลาสระผมเสร็จแล้วพอผมแห้งหมาดๆนะคะจะใช้ตัวนี้หยดไปก่อนแล้วก็ใช้นิ้วมือนวดนวดนวดพอนวดเสร็จเนี่ยก็ใช้ไดร์อะค่ะเป่าได้เลยระหว่างไดร์เป่าอะมันรู้สึกเย็นนะคะแล้วแบบสดชื่นรู้สึกว่ามันโล่งมันโปร่งมันสบายสบายหัวมากอะพูดง่ายๆเลยตัวนี้นะคะก็คือจะมีช่วยในเรื่องของเวลาที่เราเป็นผื่นแพ้หรือว่าคันหนังศีรษะตัวนี้มันจะไปช่วยในเรื่องนี้ดีมากๆช่วงไหนที่ฝนแบบเหงื่อออกเยอะหรือว่าคันหนังศีรษะบ่อยๆนะคะช่วงนั้นก็คือจะใช้ตัวนี้สลับนะคะอาทิตย์หนึ่งจะใช้แบบประมาณ สองถึงสาม วันนะก็ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เลิศมากๆเลยตัวนึงนะคะจะเป็นของ Kerastase ตัวนี้เลยค่ะหลายคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วฝนรู้สึกว่าฉันจะต้องลองตัวนี้ให้ได้นี่ใช้หมดไปครึ่งขวดแล้วนะคะก็ตัวนี้จะเป็นเจลใสๆนะคะบำรุงหนังศีรษะเหมือนกันแล้วก็กลิ่นหอมแบบ feel สดชื่นมากๆเลยตัวนี้นะคะก็ใช้ตามแนวศีรษะเหมือนเดิมค่ะวิธีใช้ก็คือบีบไปเลยค่ะหนึ่งปั๊มเนี่ย ให้เท่ากับตรงขีดดำๆที่เขาให้มานะคะหลังจากนั้นก็คือไปตามแนวศีรษะได้เลยแล้วก็ใช้นิ้วมือนวดนวดนะคะตัวนี้เขาจะไปเหมือนแบบช่วยกระตุ้นแบบให้เลือดไหลเวียนนะคะแล้วก็ทำให้ลดอาการของผมร่วงได้ดีมากๆนะคะเห็นทำสีผมอย่างนี้ผมฝนร่วงนะแต่พอใช้ตัวนี้มันก็เป็นตัวช่วยที่ดีตัวหนึ่งผมมันอาจจะยังร่วงอยู่แหละทุกคนแต่ว่าถ้าใช้ในระยะเวลาต่อเนื่องนะคะใช้ไปนานๆมันก็อาจจะช่วยได้ซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันก็ร่วงน้อยลงมากๆแล้วนะทำสีผมขนาดนี้มันจะไม่ร่วงเลยมันก็เป็นไปได้ยากนะคะตัวนี้ใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยนะคะหรือว่าระหว่างวันค่ะรู้สึกอยากแบบให้หนังศีรษะสดชื่นมันหยดได้นะทุกคนแต่ว่าก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แนะนำว่าให้ใช้หลังจากที่ทำความสะอาดเส้นผมแล้วสระผมแล้วดีกว่าเนาะแบบว่าให้หนังศีรษะมันสะอาดแล้วใช้มันน่าจะได้ประสิทธิภาพที่ดีนะคะเซรั่มบำรุงเส้นผมนะคะผมก็จะใช้สลับอยู่สองตัวค่ะตัวแรกนะคะจะเป็นของ Kerastase นะคะเป็นรุ่นออยสีทองนะคะทุกคนน่าจะเคยเห็นกันเนาะนี่ก็คือใช้นานมากแล้วนะทุกคนคือผมก็จะใช้ครั้งละหนึ่งปั๊มนะคะตัวนี้ชอบมากคือหนึ่งเลยเขาจะช่วยลดความชี้ฟูของเส้นผมหลังที่สระแล้วนะคะให้ผมมันนุ่มมันลื่นขึ้นแล้วก็สีผมที่เราทำมามันดูแบบมีประกายผมที่แบบดีมากเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะชอบใช้ก่อนที่เราจะหนีบผมหรือว่าไดร์ผมหรือม้วนผมต่างๆคือมันจะช่วยเรื่องทนความร้อนด้วยนะคะก็คือลงไปที่เส้นผมก่อนเลยตอนที่ผมหมาดๆหลังจากนั้นค่ะพอเราเป่าให้แห้งแล้วฝนจะลงทับอีกหนึ่งรอบนะคะแล้วก็ใช้ที่หนีบผมหรือว่าเอ่อม้วนผมได้เลยแต่ถ้าแบบวันไหนที่ไม่ได้ทำผมไม่ได้ใช้เกี่ยวกับความร้อนผมอะไรเงี้ยผมก็จะลงแบบตอนที่ผมมันหมาดหนึ่งครั้งหลังจากเป่าแห้งแล้วอะไรเงี้ยค่ะผมก็จะลงอีกหนึ่งรอบนะคะทำให้เส้นผมมันแบบเงาขึ้นมันนุ่มลื่นขึ้นนะคะตัวนี้แล้วก็กลิ่นหอมติดทนมากคือฝนเป็นคนที่สระผมตอนกลางคืนใช่ไหมแล้วก็ใช้ตัวนี้ตอนนอนตื่นเช้ามาผมมันยังหอมอยู่เลยอะคือแบบมันหอมแบบ feel แบบอ่อนๆแบบเบาๆเวลาลมพัดมาได้กลิ่นอะไรเงี้ยแบบ หอมลูกคุณมากอะไรเงี้ยก็คือชอบมากนะคะตัวนี้บำรุงเส้นผมดีมาก อีกตัวหนึ่งมันจะไม่ได้เรียกว่าเซรั่มนะคะ เมื่อกี้ฝนบอกผิดก็คือตัวแรกมันจะเป็นเหมือนเซรั่มบำรุงใช่ไหมแต่ตัวนี้เป็นทรีทเมนต์สูตรกลางคืนทุกคนจะเป็นตัวนี้ของ L'Oreal นะคะ ไม่รู้ว่าหลายคนเคยใช้กันไหมตัวนี้มันจะเป็นทรีทเมนต์ที่ใช้สำหรับเส้นผมตอนกลางคืนนะ ตอนแรกฝนเห็นหลอดปุ๊บนึกว่าครีมอะไรเงี้ย ก็คือตัวนี้เขาเหมือนพัฒนาสูตรมาจากตัวเซรั่มไฮยาตัวดังของเขาที่ทาหน้าทุกคน แล้วก็เขามาปรับสูตรเป็นตัวที่บำรุงเส้นผมนะคะ ซึ่งกลิ่นแบบใครที่ชอบ feel หอมหวานนะแนะนำตัวนี้เลย เขามีแชมพูที่ใช้คู่กันด้วยนะ ใครที่แบบสนใจก็ลองไปหาดูได้ ตัวนี้ใช้เฉพาะแค่ตอนนอนนะคะ เขาจะมีแบบพวกไฮยาลูรอนที่ไปเติมให้เส้นผมเรามีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็เวลาทาก่อนนอนตื่นมาผมไม่ค่อยแห้งฟูงงมาก คือมันไม่ค่อยชี้อ่ะ คือพอลูบๆแล้วมันก็เออ มันก็เรียบดีแฮะอะไรเงี้ย แล้วก็ผมมันมีความชุ่มชื้นขึ้นนิดหน่อย ซึ่งอันนี้ฝนใช้เข้ามาเป็นหลอดที่สองแล้วนะคะ นี่ก็จะหมดแล้ว แล้วก็ช่วงหลังมาติดตัว Kerastase แทนอะไรเงี้ย ก็เลยสลับไปใช้ตัวนั้นบ้าง วันไหนอยากได้ feel หอมๆหวานๆแบบเซ็กซี่นิดๆก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ให้ปลายผมมันหอมๆ แล้วก็กลิ่นติดทนเหมือนกันค่ะทุกคน ยังไงก็ลองไปหากันดูนะคะ ทั้งหมดก็เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมในปีที่ผ่านมานะคะ ก็เรียกว่าเป็น Favorite of the Year ปี สองพันยี่สิบสาม ในหมวดของ Hair Care แล้วกันค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ใครที่ชอบทำสีผมบ่อยหรือว่าชอบฟอกผมหรือว่ากำลังที่จะริเริ่มในการทำสีผมนะคะ บอกเลยว่าทำแล้วเนี่ยมันออกยากมากนะทุกคนก็อยากแนะนำค่ะ ใครที่ชอบทำสีผมก็ให้บำรุงเส้นผมกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ดูแลเส้นผมของเราให้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ จะได้ทำสีผมสนุกๆไปด้วยกันนะคะ ใครที่มีผลิตภัณฑ์อะไรแนะนำนะคะ ก็สามารถมาคุยหรือว่ามาคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวผลิตภัณฑ์ทุกตัวฝนจะพยายามหาลิงก์หรือว่าหาแหล่งช้อปปิ้งเสียทรัพย์นะคะ มาแปะให้ได้ตามกันนะคะ ใครที่มีคำแนะนำนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ